รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอมาพบกับท่านผู้ชมที่ช่อง 9 MCOT HD กดเลข 30 นะครับ 8:40 น.วันจันทร์ถึงวันพุธพบกันตรงนี้แล้วก็จะมีเรื่องราวที่น่ารู้น่าสนใจแล้วก็ได้ประโยชน์มาฝากกันเป็นประจำครับมาอีกรายแล้วครับสำหรับ ปัญหาที่เกี่ยวกับโรคอ้วน น้ำหนักขึ้นไปถึง 117 กิโลกรัมนะครับ ดีที่ว่า เป็นคนที่มีรูปร่างสูงนะครับก็เลยทำให้ดูเหมือนไม่อ้วนแต่สิ่งที่ รุนแรงจน ทนไม่ไหวก็เพราะว่ามันมีหลายโรคแล้วครับเข้ามารุมเร้า ทำให้หนุ่มท่านนี้นะครับตัดสินใจผ่าตัดลดขนาดกระเพาะ ปัญหาเกิดจากอะไรบ้างไปติดตามจากคุณทีได้เลยครับ
เนื่องจากเป็นคนอ้วนตั้งแต่เด็กเลยนะครับ เคยลดมาหลายรอบแล้ว แต่ก็กลับมาอ้วนเหมือนเดิมทุกทีเนาะ แล้วก็การที่น้ำหนักเยอะเนี่ยมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเหนื่อยง่ายเวลาเดินนะครับ แล้วพอเราอายุมากขึ้นเนาะ อาการเหล่านี้มันก็ยิ่งมากขึ้นนะครับ แล้วรวมถึงอาการที่ปวดขา ปวดเข่า เมื่อยตัว อาการต่างๆเหล่านี้ครับเป็นมามากขึ้นครับ แล้วก็ในช่วงพอเราอายุ 40 กว่าเนาะมันก็จะมีโรคต่างๆ เพิ่มเติมเข้ามาครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเบาหวาน ความดันไขมัน ผมจะมีอาการที่เป็นหยุดหายใจขณะนอนหลับด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆ ตอนแรกผมไม่ทราบเนาะว่าผมเป็นโรคนี้ แต่ว่าผมมีอาการที่ว่าง่วงตลอดเวลาเลย นอนเท่าไหร่ก็รู้สึกนอนไม่พอ นอนไม่อิ่ม จนกระทั่งผมเป็นล่าสุดคือเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วคืออาการบ้านหมุนแบบไม่มีสาเหตุ ซึ่งผมก็ไปตรวจทุกทางแล้วเกี่ยวกับคุณหมอหูตาคอจมูกเนาะคุณหมอก็พบว่าทุกอย่างปกติหมดเหลืออีกทางเดียวคือทำ sleep test ซึ่งพอทำ sleep test เสร็จปุ๊บเนี่ยก็พบว่าผมมีอาการหยุดหายใจขณะนอนหลับเนี่ยสูงมากต้องใช้เครื่องช่วยหายใจหรือที่เรียกว่า CPAP อะครับก็หาข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ตหลาย ๆ ทางนะครับ แล้วก็พอดีมีญาติอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชด้วยนะครับ แล้วก็ผมเลยถามว่าอาจารย์วรบุตรเนี่ยได้ทำการผ่าตัดเรื่องนี้เนาะแล้วก็แกมาออกที่โรงพยาบาลธนบุรีด้วย ผมก็เลยตามมาตรวจกับแกที่นี่ครับ อาจารย์ก็บอกว่าโอเค BMI ของผมเนี่ยก็เกินมาตรฐานที่จะต้องได้รับการผ่าตัดนะครับ บวกกับโรคร่วมต่าง ๆ ที่มีเนี่ยคุณหมอก็เลยพิจารณาว่าให้ผ่าตัดได้ครับ
สรุปง่ายๆก็คือ ปัญหาโรคที่มารุมเร้าเนี่ยนะครับเข้าสู่เลยครับ มันมาพร้อมความอ้วนเรียกว่าอย่างนั้นเลยก็ได้นะครับก็คือ1ในเรื่องของ เหนื่อยง่ายเวลาที่เดินนะครับ2ก็เบาหวานพอเบาหวานปุ๊บมันจะมาและความดันโลหิตแล้วก็ไขมันในเลือดเนี่ยนะครับก็จะมีระดับสูงขึ้นแต่ที่น่าห่วงก็คือภาวะที่ หยุดหายใจขณะนอนหลับนี่แหละครับก็มีปัญหาที่ทำให้คุณทีไม่อาจจะทนต่อไปได้นะครับหาจนเจอว่ามีการผ่าตัดลดขนาดกระเพาะที่โรงพยาบาลธนบุรีเดี๋ยวเราไปติดตามสิ่งที่น่าสนใจกลับมาในช่วงที่2ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกครับ มาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในเบรกที่2ต่อนะครับ คุณทีซึ่งใช้นามแฝงนะครับมาเล่าให้ฟังนะครับเปิดอกเลยบอกให้รู้ว่า ถึงแม้จะมีน้ำหนักขึ้นไปถึง117กิโลกรัมแต่ว่ามาปรึกษาคุณหมอแล้วเนี่ย จะต้องมีกระบวนการนะครับต้องมาเข้าคอร์สตามคำแนะนำของคุณหมอซึ่ง เป็นการที่เตรียมความพร้อมให้กับร่างกายของคนที่จะเข้ารับการผ่าตัดเพื่อความปลอดภัยในเรื่องของกระบวนการผ่าตัดต่อไปถ้าน้ำหนักยังเยอะอาจจะมีปัญหาก็เลยได้ลดไปลดได้แค่ไหนอย่างไรฟังจากเจ้าตัวได้เลยครับ
คุณหมอก็ให้ ลดน้ำหนักก่อนนะครับจริงๆในช่วงแรกก็จะมีปรึกษาทั้งทางคุณหมอแล้วก็นักโภชนาการแล้วก็คุณหมอทำที่เป็นกายภาพบำบัดเนาะแกก็จะแนะนำในเรื่องของการทานอาหารต่างๆก่อนการผ่าตัดเพราะว่าจะต้องปรับพฤติกรรมในการกินในระยะยาวเนาะอันนี้คือผมก็เข้าใจดีเพราะว่าหลังจากการผ่าตัดกระเพาะแล้วเนี่ยเราก็ต้อง เปลี่ยนตัวเองไปตลอดเพื่อที่จะให้ร่างกายกลับมาได้อย่างปกติอะครับค่อยๆเป็นไปตามเป้าหมายตามที่คุณหมอตั้งไว้แล้วเราก็ต้องรักษามันให้ดีครับจริงๆน้ำหนักตั้งต้นผมตอนที่มาหาเลยเนี่ยคือ117กิโลครับแล้วก็ ตอนก่อนจะผ่าเนี่ยผมเหลือประมาณ 109.5 ครับคุณหมอแกก็แจ้งว่าให้ผมปรับการ ทานอาหารเนี่ยมีช่วง 1-2 อาทิตย์ก่อนการผ่าตัดนะครับคุณหมอจะให้ทานนมการแพทย์เนาะผสมเวย์โปรตีนเพื่อที่จะให้แทนอาหาร มื้อหลักเลยทั้ง3มื้อนะครับถ้าเอาตรงนะครับกังวลมาก <laughs> เพราะว่าอันนี้ก็ เป็นการผ่าตัดช่องท้องครั้งแรกในชีวิตนะครับแล้วก็ สิ่งที่กังวล หลังจากการผ่าตัดมากกว่าครับคือเรื่องของ complication ว่าเราจะเกิด complication อะไรบ้างนะครับแล้วก็ ในเรื่องของระยะยาวว่าเราจะขาดสารอาหารไหมหรืออะไรแบบนี้ครับผมก็ค่อนข้างกังวลแต่ว่าคุณหมอก็ชี้แจงว่าโอเคเราต้องมาตรวจเป็นระยะแล้วก็เราก็ทานเฉพาะวิตามินตัวที่ขาดก็คาดหวังอย่างแรกเลยคือน้ำหนักลงเนาะพอน้ำหนักลงมาตามเกณฑ์มาตรฐานนะครับก็ผมเองคาดหวังว่า ผมอาการโรคต่างๆที่ผมมีอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันแล้วก็ไขมันต่างๆหรือเกาต์เนี่ยหรืออาการหยุดหายใจขณะนอนหลับเนี่ยผมอยากให้มันทุเลาขึ้นนะครับหรือถ้าเป็นไปได้น้ำหนักหรือมาตรฐานจริงถ้าหายเลยได้ก็ยิ่งดีครับผมว่าคน ที่น้ำหนักเกินหลายๆคนนะครับก็น่าจะผ่านการ ลดน้ำหนัก หลายวิธีแล้วล่ะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการออกกำลังกายคุมอาหารหรือว่าบางคนอาจจะทานยาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็คงมี หลายวิธีในการลดเนาะแต่จริงๆผมเองก็ลองมาทุกทางแล้วครับแม้กระทั่งตัวของปากกาฉีดลดน้ำหนักผมก็ลองมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ท้ายสุดก็คิดว่า มันก็อาจจะยังไม่ใช่ทางออกสุดท้ายของตรงนี้แล้วผมรู้สึกว่าในเมื่อโรคมันรุมเร้า ไม่ใช่มันไม่ใช่เกิดว่าโรคอ้วนอย่างเดียวแล้วตอนนี้ก็โรคอ้วนมาทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็นการรักษาที่ถูกวิธีแล้วครับที่อย่างน้อยเป็นการรักษาระยะยาวคุณหมอเริ่มต้นให้เราใหม่ ตั้งต้นให้เราใหม่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลต่อเท่านั้นเองครับ
ในวันที่คุณทีมาให้ข้อมูลเนี่ยนะครับเป็นวันเดียวกับที่กำลังจะเข้าไป รับการผ่าตัดโดยคุณหมอวรบุตรซึ่งหลังจากผ่าตัดไปแล้วอีกประมาณสัก 2-3 อาทิตย์เนี่ย ก็คุณหมอก็จะนัดมารับการตรวจติดตามผลซึ่งคุณทีจะมาเล่าให้ฟังอีกว่าในช่วงนั้นเป็นยังไงแล้วก็ได้ผลยังไงบ้างนะครับแต่เนื่องจากว่าในเรื่องการผ่าตัดนะครับเป็นเรื่องที่คนทั่วไปจะเข้ารับการผ่าตัดมีปัญหากลัวทั้งนั้นเพียงแต่ว่าที่โรงพยาบาลธนบุรีทำการผ่าตัดลดขนาดกระเพาะเนี่ยใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดซึ่งไม่มีการกรีดบาดแผลยาวๆที่หน้าท้องของผู้ป่วยก็จะเจาะรู 5-6 รูนะครับเล็กๆไม่ประมาณไม่เกิน1เซนติเมตรแล้วก็อีก3เซนตรงกลางเพื่อที่จะนำกระเพาะที่ตัดแล้วเนี่ยออกมานั่นก็ทำให้พักฟื้นเสียเวลาไม่มากนะครับเพราะเสียเลือดแทบจะเล็กน้อยเท่านั้นเองนี่ก็เป็นเรื่องที่ โรงพยาบาลธนบุรีเตรียมพร้อมที่จะให้ดูแลตรงส่วนนี้เป็นอย่างดีขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอวันนี้พบกันใหม่ในวันต่อไปนะครับยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคยจากโรงพยาบาลธนบุรีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ